ครับมาเลยครับกินตำทะเลนะครับร้านเพิ่น เปิดใหม่นะครับพิกัดอยู่ข้างๆร้านอันยองช็อปนะครับ
พูดแหละ
ชื่อร้านเอ่อข้าวฟ่าง
ลดราคาเลย
น้ำปั่นนะครับแล้วก็
ค่าพรีเซนเตอร์
เพิ่นมีเมนูพิเศษนะครับเพิ่นเอ่อเฮ็ดร้านส้มตำนำนะครับอันนี้คือตำทะเลนะครับอันนี้ราคาโปรโมชั่นก่อนหกสิบบาทนะครับ ร้านนี้รับประกันเลยครับความแซ่บความนัว ว่างๆก็แวะมาอุดหนุนร้านนี้ด้วยครับผม อ่ะมาพี่น้องกินนำกันครับ
ส้มตำอยู่ห้านลูกชิ้นอยู่นี่เด้อ
อ่า พอครีม สุดยอดครับผม
โทรสั่งได้แต่ว่าไม่ได้ไปส่ง
ครับ นี่ครับเจบอกว่ามีส้มตำแล้วต้องกินลูกชิ้นนำนะครับ
ลูกชิ้นคู่กันค่ะ ลูกชิ้นทอด
เสียแสนอันยอง โอเคครับเดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวซีบทันเพื่อนครับผม โอเคสวัสดีครับ